สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อปากท้องชาวไทยมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจที่ปีนี้ซบเซาจากหลายปัจจัยกดดัน ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าโลก ตามมาด้วยการปรับภาษีนำเข้าของสหรัฐที่โดนัลด์ทรัมป์เปิดศึกกับประเทศต่างๆ จนผู้คนทั่วโลกต่างจับตามอง
ทางสหรัฐจะระงับการเจรจาภาษีกับไทย
และยังมีปัจจัยด้านการท่องเที่ยวที่ปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติลดต่ำสุดในรอบ 10 ปี โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน นอกจากนั้นยังมีอีกปัจจัยสำคัญคือ ค่าเงินบาทที่แข็งค่าสวนทางกับเศรษฐกิจไทยที่มีแนวโน้มขยายตัวต่ำ แม้รัฐบาลจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่าง Digital Wallet เฟส 2 มาจนถึงคนละครึ่ง plus ที่มียอดใช้จ่ายวันแรกพุ่งถึง 2,000 ล้านบาท แต่ก็นับเป็นมาตรการที่ช่วยเพิ่มกำลังซื้อได้ในระยะสั้น ผู้บริโภคส่วนใหญ่ยังต้องรัดเข็มขัดและใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ซึ่งประเด็นทรัมป์ปรับภาษีนำเข้า ได้รับความสนใจมากที่สุดในหมวดเศรษฐกิจ นอกจากการลดรายจ่ายแล้ว การเพิ่มรายได้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คนไทยมองหาการลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และมีความเสี่ยงต่ำอย่างทองคำซึ่งสะท้อนไปกับสถานการณ์ต่างๆ รอบโลก ปีนี้ราคาทองคำในประเทศ จึงทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เกิดนักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาเก็งกำไรมากมาย จนการเช็คราคาทองแบบเรียลไทม์กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของคนไทยจำนวนมาก ที่ให้ความสนใจความผันผวนของราคาทองคำโลกที่ต้องติดตามกันเป็นรายวัน ขณะเดียวกันนักลงทุนที่เป็นคนรุ่นใหม่ ก็หันไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงในระยะเวลาสั้น ซึ่งในปีนี้ราคาบิตคอยน์ก็พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เช่นเดียวกันทำให้กระแสการลงทุนในคริปโตได้รับความสนใจและถูกจับตามองอีกครั้ง Line Today Explore the unexpected เป็นมากกว่าที่คิด